สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านทุกท่านนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พอกับทิดบาสจอนเดียบนอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ทิดบาสจอนเดียบนนะครับผม บรรยากาศดีๆนะครับฝนฟ้า นะครับกำลังตกฝนปล่อยๆครับมื้อนี้บรรยากาศนะครับ ก็ดีอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาถ่ายคลิปข้างใน นะครับข้างในก็จะเป็น บริเวณนะครับ เก็บนะครับสต็อกของทิดบาจาเนลบนนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดใบมีดชุดพานนะครับกระจงกระจังหนานะครับ มื้อนี้ทิดบาจาเนลบนนะครับผมพาพี่พาน้องนะครับจุดประสงค์เลยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถเกี่ยว เขานะครับผมมือสองนะครับรถเกี่ยวเขามือสองนะครับตัวนี้จะเป็นรถนะครับอูนะครับรถอูบ่แม่นรถจอห์นเดียร์นะครับได้เป็นรถเกี่ยวเขา นะครับผลิตในไทยเฮานะครับ เป็นรถเกี่ยวเขาสั้นๆนะครับผมยี่ห้อสั้นๆนะครับสั้นๆรุ่นถุงทองแสนนะครับเป็นรถมือสองนะครับตัวนี้ นะครับงานสแตนเลสกว่า 70% นะครับผมอันนี้ที่บัสอยู่ในบน <coughs> เอาเขามาจอดข้างใน นะครับเอาเขามาจอดข้างใน บ่ได้ไปส่งให้พี่น้องเบิ่งข้างนอกครับผม นะครับเพราะว่าข้างนอกรถหลายแล้วนะครับว่าจะเป็นรถไถหรือว่ารถเกี่ยวเขานะครับรถเกี่ยวเขาก็หลายคัน นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ098นะครับ1081121นะครับผมแต่ว่า ทิดบาจเนียบนนะครับมื้อนี้จะพาพี่พาน้องเขาไปเลาะไปทั่วเบิ่งก่อนว่า สภาพโดยรวมเป็นจังไดแน่นะครับตัวนี้เป็นหยังคือได้เป็นมือสองนะครับผมสเปคคร่าวๆของเพิ่นนี่เป็นจังไดนะครับ นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แต่ว่าสิอาจจะบ่ได้ขึ้นเบิ่งข้างบนนะครับพี่น้องนะครับอาจจะบ่ได้ขึ้นเบิ่งข้างบน นะครับ อ่ะ ก็ค่อนข้างบ่หลายเลยนะครับผมบ่หลายอย่างครับพี่น้องโอ้ตำเล็กนะครับกะ เริ่มต้นนะครับผมนายเกี้ยวนะครับนายเกี้ยวตัวนี้2เมตร80เซน นะครับ2เมตร80เซน ข้อเป็นข้อสแตนเลสนะครับผมติดสปริงแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าเกี่ยว2เมตร80เซน นะครับเป็นข้อสปริงมาแล้ว นี่ นะครับผม เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่4สูบนะครับผมติดเทอร์โบมาแล้วนะครับรีดมาได้135ตัวนะครับ รีดมาได้135ตัวนะครับผมปั๊มเป็นปั๊มแฝดนะครับไดกินเบอร์21นะครับตัวนี้ ก็เป็น รถอุ้มนะครับเป็นรถเกี่ยวอุ้มนะครับ แบบอุ้มนะครับอย่างเดียวนะครับ แบบอุ้มอย่างเดียวขนาดอุ้มกับ 2.2 ตัน นะครับ ประมาณ 2.2 ตัน นะครับประมาณนี้ถุงทองแสนนะครับเป็นรถซีรีส์เดิมนะครับเครื่องของเพิ่นจะอยู่ด้านข้างนะครับเหมือนกับปั๊มนะครับนี่จะเป็นปั๊มตัวเดินเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกอาจจะเป็นหนามมังเฮียในพื้น นะครับ อันนี้ปั๊มตัวเดินครับ ปั๊มได้กินครับเบอร์21นะครับสายพาน นี่แหละนะครับมือได้เด้อครับพี่น้อง ป้องไป นะครับหมอน้ำนะครับอยู่นี่นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างของ ไมโครครับตัวเดินซิปครับตัวนี้ ตัวเดินซิป HT นะครับ ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับผม นี่ครับท่อลำเลียงครับท่อทรงเขานะครับจาก อุ้มไปหารถ เทเลอร์นะครับว่าจะเป็นรถดำรถหกล้อรถกระบะนะครับผม ถังน้ำมันอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ก็เป็นต่ำ ถังข้างนั้นจะอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นจุดใส่แบตนะครับจุดใส่แบตแต่ว่าที่บ้านจะโดนบ้านไหนใส่นะครับหากเกิดกรณีลูกค้ามาซื้อก็สิเอาแบตหน่วยไม่ให้นะครับเป็นขัวไม่ให้เลยนะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นสายพานนะครับ ขนาดตู้จะอยู่ 5.6 ฟุตนะครับผม ขนาดตู้ 5.6 ฟุต นะครับนี่เครื่องนะครับเครื่องจะอยู่ด้านข้างนะครับเป็นเครื่องฮีโน่4สูบนะครับเครื่องด้านข้างติดเทอร์โบมานำนะครับติดเทอร์โบมาพร้อมเทอร์โบเห็นบ่นอบ่แน่ใจเห็นหรือยัง นี่ครับเทอร์โบจะอยู่ข้างใน นะครับเทอร์โบจะอยู่ข้างใน นะครับ กองอยู่ด้านบนนะครับผมกองอากาศนะครับ ไว้พาพี่พาน้องขึ้นเบื้องข้างบนนะครับ โซนะครับสายพาน พอลำเลียงนะครับการลำเลียงก็จะบ่แม่นสายพานนะครับเป็นโซ่ ลำเลียงขึ้นตู้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ รับประกันนะครับการ บ่ติดนะครับ ประมาณนี้ นะครับเอามาเบิ่งโรลเลอร์บัดนี้ โรลเลอร์นะครับตัวล่างมี2 4 6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9โรลเลอร์ตัวล่างเก้า ข้างบน2เป็น11นะครับ ข้างบน2เป็น11นะครับ บ่แน่ใจพี่น้องเห็นบ่เนาะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ตัวเดินซิป HT นะครับตัวนี้เป็นรถมือ2เป็นซีรีส์เก่านะครับซีรีส์ใหม่ๆเครื่องยนต์จะอยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้สงวนราคานะครับยังโสดอยู่นะครับสงวนราคาอยู่ที่ 880,000 นะครับ 880,000 นะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะครับหรือว่าตาสดก็ได้คือกัน จะผ่านธกสหรือว่าซื้อสดเงินเจ้าของก็ได้คือกัน นะครับผม ผ่านธกสก็ได้ นะครับธกสก็รับจัดนะครับหรือว่าซื้อสดเงินเจ้าของก็จัดให้นะครับผม มีอะไรกันนะครับผมบริการส่งถึงที่นะครับผมทีม service นะครับฮอดหน้าบ้านเลยนะครับการ service ก็จะดูแลลูกค้านะครับในหนึ่งฤดูกาลนะครับผมแล้วก็ นะครับจะ train ให้ลูกค้านะครับเบิดมือนะครับในมือที่ใช้งานในมือแรกนะครับ ประมาณนี้นี่ถุงทองแสนนะครับ อุ้มนะครับเป็นรถอุ้มนะครับหากเกิดพี่น้องที่กำลังหารถอุ้มอยู่นะครับคันนี้กำลังโสดอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้มีคู่ครองนะครับผม มารับเพิ่นไปเป็นนะครับ คู่ครองกำแน่ได้ครับผมไปใส่งานนะครับ รับไปบ่ผิดหวังครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับนี่เป็นสเปคคร่าวๆครับสเปคคร่าวๆนะครับผม พาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่ง เอาพอแล้วก็ เราขึ้นไปเบิ่งครับ ฝุ่นนะเด้อครับพี่น้องจอดไปข้างใน นะครับ ขึ้นก็มีบันไดขึ้นครับว่าจะเป็นอุ้ม อันนี้มือจับข้างเดียว นี่ ขึ้นมาข้างบนนะครับตอนนี้มีหลังคาพร้อมนะครับเป็นหลังคาผ้าใบ นะครับ อุ้มบ่เป็นอุ้มพับด้วยครับเป็นอุ้ม ธรรมดาเฮานะครับอุ้มบ่ได้เปิดนะครับแต่ว่าลูกค้าก็สามารถเอาไปต่อได้อีกก็ได้ที่กันนะครับ นะครับ ระบบ เขาเขินก็จะเป็นระบบน้ำพุนะครับ แต่บ้านผมเอิ้นน้ำพุ <laughs> นี่ยังคือว่าน้ำพุนั่นคือเขามันจะดันขึ้นมาในท่อ จะนี่นะครับเดี๋ยวปล่อยออกนี่ขั้นเขาจะปล่อยออกมันจะมีท่อลำเลียงอยู่นะครับตัวนี้อยู่ข้างล่าง นะครับ ลำเลียงไป นะครับท่อลำเลียงไป ปึ๊บไปหาท่อส่งนะครับทางผุด ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ control นะครับ 880,000ครับผมพี่น้องนะครับดาว 50% ครับตัวนี้ นะครับ ดาว 50% 50% ผ่อน3 ปีครับพี่น้อง 50% ผ่อน3 ปีนะครับจะเป็นโซดธกสก็ได้คือกัน นี่นะจะเป็นถังเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ ลูกค้าที่เขาอยากสนใจนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวจริงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ098นะครับ108 1121นะครับผม ทิดบาสจอเดียวบนนะครับผมหรือว่าลูกค้า นะครับ จะพูดคุยรายละเอียดนะครับอยากเบิ่งรายละเอียดก็ ทักเข้าไปในเพจ Facebook ก็ได้นะครับรถไถอินดี้นะครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกให้แน่นะครับผมแต่คลิปนี้ครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมายครับผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอีหยังนั้นฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยครับผมช่องนะครับผมทิดบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับช่อง YouTube Channel นะครับหรือว่า Facebook นะครับรถไถอินดี้นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ เข้ามากดติดตามนะครับหรือว่ารับชมคลิปของทิดบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวทิดบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอีกอย่างนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับคลิปนี้ก็ทิดบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับขอกราบสวัสดีครับผม